สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ออนเซ็นแอนโอโซน
โอโซนวันนี้พวกเรามากันที่น้ำตกสาม
ลั่น
เดี๋ยวพวกเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะไปกันโอโซน
ไป
ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของทะเลสาบของอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะครับทุกคน
ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะทุกคน
นี่ทุกคนตรงนี้บรรยากาศดีมาก ตรงนี้เป็นส่วนของลานตั้งแคมป์ด้วยนะ นี่ทุกคนแม้ว่ามันจะอยู่ในตัวเมืองแต่ก็หนาวมาก พื้นที่วิ่งเล่นกว้างใหญ่ไพศาลเลยทุกคนแล้วก็แบบมีที่นั่งชิลๆดีดีแบบดีมากเลย
พี่ออนเซนเรามาเล่นก่อกองไฟกันดีกว่า
โอเคเลยโอโซนพวกเรากำลังหนาวๆกันอยู่พอดีมาเล่นกันเถอะ
พวกเรา เหล่ามาชุมนุมต่างภูมิใจรักสมัครสมาน
เมื่อพวกเราเบี่ยวสควิดเกม ตรงนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์นะครับทุกคนไปเดี๋ยวพวกเราพาไปชมข้างล่างกันไปโอโซน
ไปพี่
มาตามมาตามมาเร็วเร็ว เร็วตามมา ตรงนี้อ่ะคนส่วนใหญ่ก็จะมากางเต็นท์หน้าทะเลสาบกันนะครับทุกคน
เฮ้ยเราเจอเจ้าถิ่นพี่ออนเซน มีปลาเยอะเลยทุกคนดูสิ
ว้าวปลาเยอะจริงด้วยโซน
นี่ ดูสิ
โห
นกก็มี บินอยู่เลย
เฮ้ย นั่นมันไก่นี่นะ
ไก่กับนกก็มี
เฮ้ ทุกคนงั้นเดี๋ยวผมขอเดินชมวิวทิวทัศน์แถวนี้ก่อนละกัน โอ้ยเมื่อไหร่จะไขได้เนี่ยพวงกุญแจก็ใหญ่เกิน
โอ้ยพี่เมื่อไหร่จะขายเสร็จเนี่ย
โอ้ยโอโซก็รอแป๊บนึงสิ
โอ้ยได้สักทีนะ
นี่เดี๋ยวพวกเราเข้าไปดูกันเลยไปกันโซน
ไป
โหห้องใหญ่อยู่นะเนี่ยตอนนี้จะเป็นโซนโต๊ะกินข้าวนะทุกคน
ดูสิดูสิ
เฮ้ยส่งเข้าห้องน้ำไปแล้ว นี่ทุกคนก็เป็นโต๊ะกินข้าวมีอาหารเต็มเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซน แบบพวกน้ำชาอะไรพวกเนี้ยแก้วแล้วก็พัดลมนะทุกคน หน้าต่างแบบบานค่อนข้างกว้างเลยนะตรงนี้จะเป็นโซนเก็บของเช่นเก้าอี้ไม้กวาดหรือเสื่อนะทุกคน นี่ตามเข้ามาในห้องนอนกันเลย โซนนี้ก็จะเป็นห้องนอนเป็นเตียงใหญ่2เตียงนอนได้4คนเลยนะเตียงค่อนข้างสะอาดเลย โหสะอาดขาวมากเดี๋ยวผมกระโดดลงไปดูเลยนะ3 2 1 ตูมโหโคตรนุ่มเลยอะ นุ่มเกิน
ทุกคนห้องนอนมีทางเชื่อมกับห้องน้ำด้วยนะ นี่ดูสิ พอเข้ามาแล้วนะก็จะเป็นแบบนี้เลยมีกระจกมี ฝักบัว ดูสิมีน้ำหอมด้วย
ใครสนใจก็มาพักที่นี่กันได้นะแต่ที่นี่มีข้อห้ามอยู่ข้อหนึ่ง เดี๋ยวผมพาไปดู นี่กฎของเขาก็คือกรุณาอย่านำอาหารขนมเข้าทานในบ้าน เดี๋ยวพวกเราพาไปชมลานแคมปิ้งหรือก็คือระเบียงกันนะทุกคน ไปกันไปกัน นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานหน้าบ้าน ไปเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังกัน เอ้ยโอโซนวิ่งไปแล้วรอพี่ด้วย
ไม่รอแล้ว
นี่ โอโซนยืนชี้อะไรนั่นน่ะ นี่ตอนนี้เราก็จะมาปีนต้นไม้อะหยอกหยอก มาครับไปดูกัน
นี่นะ
นี่โต๊ะกินข้าวของพวกเรา ตอนนี้นะของผมก็กำลังเช็ดโต๊ะอยู่นะทุกคน นี่นะของผมชื่อมอสนะ ตรงนี้ผมก็มานั่งเก้าอี้นะเป็นเก้าอี้ที่ค่อนข้างใหญ่คล้ายๆระเบียงเลย แบบนอนได้ชิวๆเลย ตรงนี้ก็แบบเผื่อใครอยากกินข้าวนอกบ้านนะครับแบบนอกบ้านแบบนอกบ้านจริงๆอะ นอกบ้าน นะครับ ก็เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ตอนกินเลยละกัน ไป
เย็นนี้เรากินชาบูกับหมูกระทะกันนะพี่
โอ้ยหมูสุกแล้วหมูสุกแล้วจะกินแล้วนะจิ้มจิ้มจิ้ม อะไรนะแม่ อ๋อโอเคโอเคมาเดี๋ยวกินเลยละกัน อีทแล้วนะ อ้าวยัง อร่อยมากเลยทุกคน กินตามด้วยแตงกวาดองมั้ง โอเคครับ ก็ตอนนี้ อันนี้เป็นหมูเบคอนนะ เนี่ยเบคอนแบบหอมๆแบบเบคอนลมควันอะ หอมมากโคตรน่ากินอะ
โอโซนก็ยัง ปิ้งอยู่เลยนะ ดูสิ
โหยโอโซนปิ้งเก่งจังเลย ไม่กลัวน้ำมันกระเด็นด้วย พี่ก็นั่งรอกินแล้วก็ยืนเต้นนั่งเต้นอะไรไป นี่ทุกคนแบบดีมากหอมมากสุดๆเลย
ใช่ อร่อยมากเลย
ตอนนี้กำลังเตรียมพวกกิมจิอะไรพวกนี้เป็นเครื่องเคียงกับแกล้มอยู่
นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้านะทุกคน หนาวมากเลย สักประมาณ 19 องศานะ
นี่ครับ อาหารเช้าของเราก็คือ ชาบูเมื่อคืนนี้เลย เป็นแบบอุ่นๆเลยนะ
ใช
แบบ
่
อุ่นๆกับบรรยากาศหนาวๆเข้าโคตรเข้ากันอะ
นี่ดูสิ
เส้นหนุบหนับหนุบหนับ
น่ากินมากเลย ตอนนี้เราก็จะกินนมเย็นตอนที่เย็นๆตอนเช้ากันเลยนะ กับ
กินกับพิงเกิลด้วย
ใช่
แบบบรรยากาศดีมากทุกคน พอพวกเราทำภารกิจส่วนตัวเสร็จแล้วก็มาเล่นชิงช้ายามเช้ากันทุกคน แบบแกว่งไปแกว่งมา
เล่นแบบยืนได้ด้วยนะ
ไป และสำหรับวันนี้ผมออนเซนแล้วก็น้องของผมโอโซนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย